ครับสวัสดีครับนะฮะวันนี้เราก็จะมาพบกันอีกครั้งนะครับนะวันนี้เราจะพูดถึงอะไรกันนะฮะก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องของ มวลแรงและกฎการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับนะอยู่ที่มวลแรงและกฎการเคลื่อนที่วันนี้เราจะเริ่มกันที่หน้า17ครับสำหรับหน้า17นั้นเนี่ยนะครับรูปแบบก็จะแตกต่างกันจากออกไปนะฮะจากทุกทีนะครับนะคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสิครับว่า ในแต่ละข้อนั้นนะครับเขาถามอะไรแล้วเราควรจะตอบอย่างไรนะฮะในแต่ละส่วนนะฮะเดี๋ยวเราก็มาดูด้วยกันเลยนะครับคราวนี้เราลองดูข้อแรกครับนะข้อแรกก็คือข้อที่21นะฮะ สำหรับข้อ21นั้นนะฮะโจทย์ว่าอะไรนะฮะสำหรับข้อนี้นะวัตถุ2ก้อนผูกติดกันด้วยเชือกเบาและคล้องผ่านรอกดังรูปนะครับเมื่อปล่อยให้เคลื่อนที่นะครับแรงดึงในเส้นเชือกมีค่าเท่าใดนะฮะวันนี้โจทย์ถามอะไรฮะแรงตึงเชือกหรือตัว T นั่นเองถูกไหมครับโจทย์ถามตัว T ครับว่ามันมีค่าเท่าไหร่โดยระบบนั้นนะครับเคลื่อนที่นะครับ จากซ้ายไปขวานะลูกก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาจะวาด A ไว้หนูแล้วนะครับก็คือทิศความเร่งเราก็จะรู้ว่าวัตถุเคลื่อนที่อย่างไรนะครับเพราะความเร่งนั้นทิศความเร่งก็คือทิศการเคลื่อนที่วัตถุนั่นเองนะครับคราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วนะครับในการทำข้อนี้นะครับจะหาอะไรก็ช่างนะครับนะมันมีความเร่งแน่ๆเพราะฉะนั้นก่อนหา T หนูต้องหาความเร่งให้เจอก่อนนะครับนะวิธีการคิดก็จะเดิมๆนั่นแหละนะฮะ step 1ก่อน step แรกก็คือ free body นะครับหนูจะต้องทำ free body ก่อนนะฮะก้อนแรกครับคือก้อน2โลครับ เราก็ทำ free body 2โลนะฮะมีแรงขึ้นก็คือแรงตึงเชือกแน่นอนก็คือ T คล้องผ่านกันมาไม่มีอะไรขวางไม่ถูกตัดใดๆแสดงว่า T ซ้ายกับ T ขวาเป็นขนาดเท่ากัน ส่วนด้านล่างนะครับมันอยู่ในแนวดิ่งมันย่อมมีน้ำหนักหรือที่เรียกกันว่า mg นั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือ free body ของก้อนแรกนะครับคราวนี้เราไปดู free body ของก้อนที่2นะฮะใกล้ๆกันนี่แหละครับ free body ของก้อน2นะฮะจะเป็นอย่างไรนะฮะใส่ไป3โลฮะ ต่อไปนะครับแน่นอนนะฮะแรงลงของเรานั้นนะฮะมาทางนี้ลูกก็คือ mg ครับ ส่วนแรงตึงเชือกพุ่งออกจากวัตถุเสมอนะฮะเพราะมันเป็นดังนี้ครับโอเคมีแค่นี้นะครับนี่ก็คือการทำ free body ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคราวนี้ต่อไปนะครับเสร็จแล้วนะฮะเราก็ หาอะไรต่อลูกหลังจาก free body เสร็จหาความเร่งถูกต้อง เดี๋ยวเราจะไปหาความเร่งกันในขั้นตอนที่2นะฮะ step ที่2นะครับเราก็จะใช้สูตรนะครับก็คือ sigma F เท่ากับอะไรฮะ m รวม คูณ A นะฮะเราใช้สูตรตัวนี้นะครับคราวนี้นะครับซิกมา F เนี่ยนะฮะเราจะใช้อะไรนะฮะวันนี้วัตถุนะลูกคือเคลื่อนที่ขึ้นมานะฮะแบบไหนฮะทางนี้ขึ้นครับมาแบบนี้ครับนี่คือทิศการเคลื่อนที่ส่วนอันนี้ลงนะฮะเขียนไว้นิดนึงนะฮะ คราวนี้เนี่ยซิกมา F ให้ดูจุดเริ่มต้นนะครับนะจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายว่ามีแรงอะไรปรากฏว่า e 2แรงนี้ครับนี่ฮะมีแรง2ตัวด้วยกันก็คือ mg นั่นเอง คราวนี้ใครเป็นบวกล่ะเราก็ต้องดูว่าใครทิศเดียวกับ A ซึ่งแน่นอนนะครับก็คือเป็น mg ของ3กิโลทิศเดียวกับ A คือทิศลงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะก็จะ mg ของ3กิโลกรัมขึ้นก่อนเพราะไม่เป็น m ห้อย1นะฮะ g ส่วน mg ตัวที่2คือตัวนี้นะครับทิศมันลงและมันก็สวนทางกับการเคลื่อนที่มันจะเป็นลบครับ m 2g นะฮะเท่ากับ m รวมนะครับ m รวมก็คือ2บวก3ตรงนี้กูว่าแทนค่าไปเลยนะครับแล้วก็คูณด้วย a ซึ่งยังไม่ทราบนะฮะเสร็จไปนะฮะสำหรับขั้นตอนนี้นะ คราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วนะครับเราแทนค่าตรงนี้ลูก m1g m1 หมายถึงใครนะครับ m1 ก็คือตัวนี้ฮะตรงนี้คือ m2 ลูก m1 หมายถึง3โลคูณ g คือ10มันจะเป็น30ย้ำอีกรอบนะลูก m1 คือ3นะคูณ g เข้าไปคือ10 3คูณ10คือ30ลบ m2 หมายถึง2กิโลกรัมโอเคนะฮะ2กิโลกรัมคูณ g เข้าไปก็จะกลายเป็น20ครับแบบนี้ฮะเท่ากับ 5a ครับ ต่อไป30ลบออกไป10ตัว t 30ลบ20จะเหลืออยู่ที่10ครับเท่ากับ 5a ขั้นต่อไปนะลูกกำจัดเลข5ออกจากตัว a 5มันคูณหนูก็เอา5หารทั้งสองข้างเสีย5หารด้วย 5a มันจะเหลือแค่ a ครับ5ไปหาร10ตอบเท่าไหร่ลูกเหลือ2นั่นเองนะฮะอันนี้คือขนาดนะฮะของความเร่งของเราในวันนี้นะฮะ คราวนี้ต่อไปนะครับเสร็จเรียบร้อยเข้าสู่ step ที่3ด้านบนนะฮะผมขอเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ สำหรับข้อที่3เนี่ยนะฮะก็คือการสรุปคำตอบลูกโจทย์ถามอะไรวันนี้แรงตึงเชือกลูกหนูก็เลือกมวลมาก้อนหนึ่งก้อนไหนก็ได้ เพราะว่าดูแล้วเหมือนกันนะฮะครูอ้อมเลือก2กิโลแล้วกันเลือก2โลนะฮะ โอเคนะครับอันนี้เป็นแรง T ฮะอันนี้เป็น mg ครูอ้อมลอกมาเลือกก้อนนี้ต่อไปนะครับเราก็ใช้สูตรอะไรเหมือนเดิมในการหาคำตอบซิกมา F เท่ากับอะไรเอ่ย ma ครับเราใช้สูตรตัวนี้นะฮะ คราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วนะครับแทนค่าลูกคราวนี้ซิกมา F นะครับนะ ระบบของเรานั้นเคลื่อนที่แบบนี้นะลูกทาง2กิโลกรัมคือมันเลื้อยขึ้นไปข้างบนนะฮะ ถามว่าใครเป็นบวกลูกวันนี้ T ไหมT แน่นอนทำไม T ถึงแทนค่าบวกครับเพราะ T ทิศเดียวกับการเคลื่อนที่สีแดงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราตั้ง T เป็นบวกลูกใครเป็นลบแน่นอน mg เพราะทำไมถึงเป็นลบ mg นั้นมีทิศสวนทางกับการเคลื่อนที่ของเราตรงสีแดงนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นลบนั่นเองแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นแทนดีๆนะครับต้องแม่นนะฮะตรง sigma F นะครับเท่ากับ ma ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือสมการที่ใช้ในการตอบคำถามวันนี้นะฮะเดี๋ยวครูอ้อมแบ่งโซนมาทางนี้นิดนึงนะครับ คราวนี้เสร็จแล้วนะลูกต่อไปแทนค่า t เนี่ยเราไม่รู้เราก็ไม่แทนถูกไหมครับ mg ฮะรู้ไหมรู้ครับ m 2 โลจริงไหมฮะคูณ g ก็จะเป็นลบ20ครับ เท่ากับ ma นะฮะ ma m เป็น2ฮะ a เป็นเท่าไหร่ครับเป็น2ครับ2คูณ2ก็เท่าไหร่ลูกได้4นั่นเองโอเคนะครับความคูณให้เรียบร้อยแล้วนะ m เป็น2 a เป็น2คูณกันย่อมได้4ต่อไปนะครับย้าย20ไปขวามือเพื่อหาขนาด t ลูก ย้ายไปแล้วทำอะไรจากลบก็เปลี่ยนเป็นบวกครับก็จะกลายเป็น4บวก20คำตอบก็คือ24นิวตันนั่นเองนะครับเป็นคำตอบในข้อนี้ลูกอ่ะจดลงไปนะครับ คราวนี้นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะคราวนี้เสร็จแล้วเราไปดูกันต่อในรูปลิงครับเรามาดูในข้อรูปลิงกันซิว่าลิงเนี่ยมันจะคิดอย่างไรนะฮะสำหรับข้อนี้นะ นะครับโอเคเห็นนะครับลิงนะฮะลิง คราวนี้เรามาดูข้อลิงกันก็บอกว่าลิงตัวหนึ่งนะครับมีมวล m นะจดให้มวล m มานะฮะรูดถลายลงมาครับขีดเส้นใต้เลยลูกรูดถลายลงมา ตามเสาธงด้วยความเร่งคงตัวเท่ากับ a มีความเร่งด้วยนะ ต่อไปครับแรงเสียดทานนะฮะระหว่างลิงกับเสาธงมีค่าเท่าใดโจทย์พูดถึงแรงเสียดทานการที่มันถลายลงไปเกิดอะไรขึ้นลูกถลายลงนะครับเขาก็จำ free body ให้หนูเรียบร้อยเลยลูกการถลายลงก็คือ แบบไหนนะฮะส่งผลให้ F ลูกจะขึ้นบนจริงไหมเพราะว่า F จะสวนทางกับการเคลื่อนที่เสมอนะครับเช่นเราไปขวาแรงเสียดทานจะไปซ้ายเราไปซ้ายแรงเสียดทานก็จะไปขวาถูกไหมฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วนะครับ mg ล่ะ mg คือทิศคงตัวคือพุ่งลงดินอยู่แล้ววันนี้ไม่มีปัญหาหนูทราบดีนะครับสำหรับตรงนี้นะ ต่อไปครับทำ free body เสร็จแล้วนะลูกเราก็กำหนดสูตรขึ้นมาเลยนะฮะข้อนี้นะครับจะไม่เหมือนกับข้อก่อนๆนะลูกอันนี้ sigma F เท่ากับ ma ก็สูตรเดิมนี่แหละ ต่อไปก็ลูกใครวันนี้ใครเป็นบวกครับเราดูทิศการเคลื่อนที่ก่อนวันนี้มันเคลื่อนที่ลง mg มีทิศลงเพราะ mg จะเป็นบวกนะครับส่วน F เล็กก็คือจะเป็นลบครับแบบนี้นะฮะเท่ากับ mg โอเคตรงนี้ไม่ต้องแทนค่าใดๆลูกแค่จัดสมการนะฮะตอบคำถามแค่นั้นเองวันนี้โจทย์ต้องการอะไรโจทย์ต้องการแรงเสียดทานครับเมื่อต้องการแรงเสียดทานหนูจะต้องทำให้แรงเสียดทานนั้นอยู่คนเดียวนะฮะนั่นก็คือว่าตรงนี้ฮะหน้า F ครับเป็นลบครับหนูย้าย F มานี่ครับในขณะเดียวกันหนูย้าย mg มาทางนี้ครับ ลบ F เมื่อย้ายไปจะเป็นบวก F ครับ mg ตัวนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับนะไม่ได้ย้ายไปไหนนะลูก ส่วนตรงนี้คือ A นะลูกว่างเขียนเสมือน G เลย A นะฮะ ต่อไป MA ลูกย้ายไปก่อนย้ายเนี่ยเป็นบวกใช่ไหมย้ายไปปั๊บเครื่องหมายเปลี่ยนด้วยนะลูกเป็นลบ MA แบบนี้นะฮะโอเคตอบเลยนะฮะได้ว่า F เท่ากับ mg ลบ ma นิวตันครูอ้อมสรุปคำตอบตรงนี้แล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้น F มีขนาดเท่ากับ mg นะครับลบ ma นะฮะนิวตันลูกโอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับในข้อที่23นะฮะง่ายๆเลย ส่วนบางคนก็อาจจะดึงตัวร่วมออกมาก็ได้นะบางคนอาจจะจัดรูปแบบนี้ก็ได้นะลูกได้หมดคือ m มันเป็นตัวร่วมใช่ไหมหนูก็ดึง m ออกนะฮะข้างในนะฮะก็จะเหลืออะไรลูก g ลบ a นะครับโอเคเรียบร้อยนิวตันได้เหมือนกันนะฮะแบบไหนก็ได้ โอเคนะครับเราก็เสร็จไปนะลูกสำหรับข้อนี้นะฮะนะคราวนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าต่อไปกันก็คือหน้า18นะฮะเรามาดูหน้า18กัน สำหรับหน้า18นะครับนะก็จะเป็นส่วนของตัวนี้นะฮะนี่ ตัวการ์ตูนนะฮะเป็นตัวการ์ตูนนะฮะข้อนี้นะในข้อที่25นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะคราวนี้เรามาดูกันครับก็บอกว่าชายคนหนึ่งมีน้ำหนัก300นิวตันนะเราก็ขีดเส้นใต้นะลูกข้อมูลที่มันสำคัญนะฮะในหน้าที่18นะลูกอันนี้หน้า18นะ มีน้ำหนักนะ300นิวตันนะฮะตรงนี้ก็คือตัวอะไรเอ่ยนะฮะก็คือตัว W นะฮะหรือ W นั่นเองนะฮะเมื่อชั่งบนพื้นดินถ้าเขามีน้ำหนัก เขาจะมีน้ำหนักกี่นิวตันนะฮะก็คือถามบางสิ่งบางอย่างลูกเมื่อชั่งในลิฟต์ที่กำลังวิ่งขึ้นขีดเส้นใต้ที่บอกว่าลิฟต์กำลังวิ่งขึ้นด้วยความเร่งเท่านี้ ขีดเส้นใต้ไว้วิ่งขึ้นนะลูกสำคัญมากๆเลยตรงวิ่งขึ้นนี่แหละ อีตัวนี้สำคัญมากๆนะนี่ตรงนี้ คราวนี้นะครับสำหรับข้อนี้นี่นะครับโจทย์ถามอะไรเรานะฮะเขาจะมีน้ำหนักกี่นิวตันนะฮะให้น้ำหนักมาและถามน้ำหนักหลายคนงงนะครับเอ๊ะถามอะไรวันนี้สิ่งที่โจทย์ถามคือตัวนี้ลูก N ครับหรือว่าแรงปฏิกิริยาจากพื้นตามภาพนั่นเองนะฮะถามตัวนี้ครับนี่ฮะ ถามว่า N มีค่าเท่าไหร่ซึ่ง N ก็คือแรงที่พื้นนะครับสร้างขึ้นมาแล้วกระทำกับคนที่อยู่ติดกับพื้นหรือสัมผัสพื้นนั่นเองโดยทิศของมันก็ทิศตายตัวนะลูกคือมันจะพุ่งขึ้นฟ้านะครับสำหรับแรง N นะ ส่วนนะครับแรงที่ลงมานะฮะก็คือแรงอะไรลูก mg นั่นเองนะครับนะคราวนี้วิธีคิดนะครับก็คือเหมือนเดิมครับใช้สูตรก็คือซิกมา FMA นี่แหละนะครับ ต่อไปนะครับวันนี้มันกำลังวิ่งขึ้นแสดงว่าทิศการเคลื่อนที่ก็คือเป็นแบบนี้ แสดงว่าใครเป็นบวกครับก็คือ N จะเป็นบวกลูกซึ่งเป็นจุดที่โจทย์ถามด้วยนะครับต่อไป mg มันลงมันสวนการเคลื่อนที่มันก็เป็นลบครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หนูต้องระวังนะลูกใครบวกใครลบนี่แทนผิดผิดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากเท่ากับ ma ลูกแบบนี้ ต่อไปนะครับเราก็แทนค่าลงไปนะลูก n นี่โจทย์ถามนะฮะ mg ก็คืออะไรฮะ mg โจทย์ให้มาเรียบร้อยแล้วลูกคือ300ก็คือน้ำหนักนั่นเอง เท่ากับ ma นะฮะ วันนี้นะครับM เท่าไหร่หาได้ไหมได้ลูกเรียกความเร่งได้ไหมได้นะครับเราสามารถที่จะ หาได้หมดเลยนะครับนะ คราวนี้ต่อไปครับเรามาหามวลกันก่อนลูกมวลหาจากไหนหาจากตัวนี้ลูกจากสูตร W เท่ากับ mg W วันนี้คือ300หนูแทนค่าลงไปเท่ากับมวลซึ่งไม่ทราบแต่ G นี่รู้คือ10นี่แบบนี้ครับแก้สมการเอานะฮะต่อไปเราเอา10หารด้านขวา10หารด้านซ้ายเพื่อหา m ออกมานะครับ10หารด้านขวาหนูจะได้ m ลูกแค่นี้เองนะฮะเท่ากับ10ไปหารด้านซ้ายตัด0ทิ้งไปตัวหนึ่งก็จะเหลือเท่าไหร่ฮะ30นั่นเองนะครับเพราะวันนี้มวลชายคนนี้คือ30โลนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปลูก30คูณ1แบบนี้ฮะ a เป็น1เราก็แทนด้วย1ครับ คราวนี้ต่อไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเรากำจัดลูก300นะครับออกจาก n เสียนะครับโดยการย้ายข้างลูกเพราะ n ก็เลยมีค่าเท่ากับอะไรฮะ30ลบ300ย้ายไปก็จะเป็นบวกนะฮะเป็นบวก300นะฮะเพราะฉะนั้นจะได้อยู่ที่330นิวตันนั่นเองนะครับโอเคนะฮะนี่คือคำตอบนะลูกในข้อที่25ครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ คราวนี้ต่อมานะฮะเรามาดูกันที่ข้อที่28นะฮะในข้อนี้ลูกว่าขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ โอเคครับนี่คือข้อที่28ลูกคราวนี้ ข้อนี้ก็บอกว่าชายคนหนึ่งนะฮะมีน้ำหนัก600นิวตันนะฮะแสดงว่า W มีค่าเท่านี้นะครับแล้วก็คิดมวลด้วยเลยลูกมันสามารถหามวลได้หนูเอา10ไปหารแค่นั้นเองมวลเท่าไหร่ลูก60ตัดศูนย์ทิ้งไปลูกนะฮะ60 kg คิดไว้เลย คราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะมีน้ำหนักกี่นิวตันนะฮะเขาจะมีน้ำหนักกี่นิวตันตรงนี้เนี่ยนะฮะก็คือถามแรง N นั่นเองนะครับถามแรง N เมื่อชั่งในลิฟต์นะฮะซึ่ง N ตัวนี้จะเกิดขึ้นในลิฟต์นะฮะที่กำลังวิ่งลงด้วยความหน่วง1เมตรวินาที ยกกำลังสองฮะโอเคเรียบร้อยนะครับตรงนี้ มาวิเคราะห์ตรงนี้ลูกตรงนี้โจทย์ใช้คำว่าความหน่วงนะฮะความหน่วงคงที่หรือคงตัวแสดงว่าวันนี้ A จะมีค่าเป็นอะไรลูกเป็นลบ1นะครับเพราะมันใช้คำว่าความหน่วงถ้าความเร่งเฉยๆเป็นบวก1ลูกแต่ถ้าความหน่วงเมื่อไหร่คือลบ1นั่นก็หมายความว่าในสูตรหนูต้องแทนค่า A ด้วยลบ1นั่นเองนี่คือความหมายนะครับโอเคครับคราวนี้ต่อไปฮะเราก็จะใช้สูตรหาคำตอบกันนั่นก็คือซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ ซิกมา F ตัวนี้นะครับเราแทนอะไรอย่างไรหนูก็ต้องไปดูว่าลิฟต์มันวิ่งยังไงปรากฏว่ามันกำลังวิ่งลงนะครับนะ ลิฟต์กำลังวิ่งลงนะครับคราวนี้พอวิ่งลง จะเขียนยังไงนะฮะสำหรับ ข้อนี้นะฮะใครเป็นบวกใครเป็นลบนะครับแน่นอนแหละครับวิ่งลงก็ลงเลยลูกหนูก็วาดขึ้นมาเองทิศลงแบบนี้ต้องวาดเองนะครับเพราะเราจะยึดตรงการวิ่งของลิฟต์เป็นหลักนะครับนะ คราวนี้พอลงปั๊บถามว่าใครเป็นบวกใครเป็นลบนะฮะคำตอบก็คือ mg ซึ่งก็คือ600นั่นเองนะฮะครูเขียน mg ก่อนแล้วกัน mg เป็นลบและแน่นอน n ตัวทีครับ mg เป็นบวกแต่ n เป็นอะไรฮะ n เป็นลบนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็แทนลงไปนะฮะแบบนี้นะฮะเท่ากับ ma ลูก ต่อไป mg โจทย์ให้มาเรียบร้อยแล้วซึ่งก็คือค่า w w มีขนาดเท่าไหร่ลูก600ลูกเราก็ใส่ลงไป600ลบ n นะฮะ เท่ากับ m ก็คือ60โลลูก คูณด้วยอะไรฮะลบ1ครับ a เป็นลบ1ฮะเราแทนด้วยตัวนี้ลูกลบ1ลงไปแบบนี้นะฮะ ต่อไปนะครับเราก็เลยจะได้ว่า600ลบ n เท่ากับลบ60ต่อไปนะครับเราทำการย้ายข้างตัว n เพื่อหาค่าตัว n ลูกทำไมต้องย้าย n ล่ะเพราะหน้า n เป็นลบครับหนูย้ายมาทางขวาเพื่อให้เป็นบวกฮะและในขณะเดียวกันย้ายลบ60ไปหา600ครับแบบนี้นะฮะนี่ก็คือ วิธีคิดของเรานะครับนะคราวนี้ต่อไปเราไปต่อลูกตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น600เหมือนเดิมนะครับต่อไปลบ60ย้ายมาแน่นอนการย้ายข้างจะส่งผลให้ลบ60จะกลายเป็นบวก60ทันทีนะครับเท่ากับ n เมื่อย้ายข้างไปก็จะเปลี่ยนจากลบ n เป็นบวก n ทันทีนะฮะแบบนี้นะครับคราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วก็นำ600บวก60ครับก็จะกลายเป็น660นะฮะนิวตันนั่นเองนะครับนี่คือค่าของ n ที่เราทำหามาโดยตลอดนะครับโอเคคราวนี้ก็ลอกลงไปเรียบร้อยนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะลูกคราวนี้ต่อไปเราไปดูกันที่หน้าต่อไปเลยนะฮะหน้าต่อไปของเรานะครับนั่นก็คือหน้า19นะฮะแน่นอนแล้วครับ18แล้วก็ต้อง19นะครับนะ โอเคนะฮะหน้านี้นะฮะมันก็จะมีโจทย์นะครับแนวเดิมๆนี่แหละครับแต่ว่ามันก็จะเปลี่ยนนั่นนี่นู่นไปนะครับนะ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ที่ผมจะเฉลยไว้คือข้อ30นะครับผมก็จะปิดฉากไว้ที่ข้อนี้เลยนะครับ โอเคข้อ30บอกว่าชายคนหนึ่ง นะครับ ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้แหละ มีมวล 50 กิโลกรัมนะลูกตรงนี้มันก็จะเป็นค่า m นะฮะหรือค่ามวลนั่นเอง m นะครับหน่วยเพราะเป็นกิโลกรัมอยู่ในลิฟต์เมื่อกดปุ่มให้ลิฟต์ขึ้นนะครับลิฟต์เริ่มขึ้นด้วยความเร่งจนมีความเร็วคงตัวแล้วเริ่มลดอัตราเร็วลงด้วยขนาดความเร่ง1เมตรวินาทีนะครับย้ำนะลูก เริ่มลดอัตราเร็วลงด้วยความขนาดความเร่งเท่านี้ขีดเส้นใต้ไว้นะฮะเพื่อจะหยุดแรงที่พื้นกระทำต่อชายคนนี้ขณะลิฟต์กำลังหยุดมีค่าเท่าใดโจทย์ถาม n นั่นเองนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะเราวิเคราะห์คำถามเสร็จเรียบร้อยโจทย์ถามตัว n ครับ นะครับก็บอกว่าลิฟต์เริ่มขึ้นนะฮะตรงนี้ลิฟต์เริ่มขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นทิศการเคลื่อนที่เนี่ยในวันนี้นะครับก็คือมันขึ้นนั่นเองนะฮะครูอ้อมก็จะวาดไว้ใหญ่ๆเลยมันขึ้นฮะ นะเราอันนี้สำคัญมากเลยนะเพราะถ้าหนูไม่กำหนดทิศทางการเคลื่อนที่วัตถุเมื่อไหร่นะครับการแทนค่าซิกมา F จะมีปัญหาทันทีนะครับนะอาจจะผิดจะถูกก็ได้นะครับแต่ส่วนมากก็แน่นอนแหละผิดอยู่แล้วนะฮะ คราวนี้นะฮะต่อไปนะลูกลิฟต์ขึ้นนะตรงนี้ชัดเจนอยู่แล้วไม่มีปัญหาคราวนี้ต่อไปครับ สูตรละครับที่เราใช้หาเหมือนเดิมนั่นแหละครับนะก็คือซิกมา F เท่ากับ ma ลูกใช้สูตรนี้ ต่อไปซิกมา F นะฮะในเมื่อลิฟต์ขึ้นใครเป็นบวกล่ะครับระหว่างแรงที่มาสัมผัสกับคนนะฮะก็คือมี mg กับ n แรงที่มาสัมผัสคนในวันนี้มี2แรงเท่านั้นคือ mg กับ n mg มันทิศลงมันสวนกับการเคลื่อนที่แน่นอน n มันขึ้นนะครับซึ่งมันก็ทิศเดียวกับการเคลื่อนที่เพราะ n เป็นบวกลูกส่วน น้ำหนักนะครับนะหรือ mg มันจะเป็นลบลูกเท่ากับ ma นะฮะได้สมการออกมาแบบนี้นะฮะคราวนี้ต่อไปเนี่ย n เราไม่รู้เพราะโจทย์มันถามนะครับลบกับ mg นะครับ mg มวลคือ50คูณ g เข้าไปก็เป็น500นะครับเอามวลซึ่งเป็น50นะลูกคูณค่า g ซึ่งเป็นค่าคงที่มีค่าเป็น10 50คูณ10ได้500นะฮะเท่ากับ ma m ก็คือ50ครับ a ครับโอเคต่อไปนะครับประเด็นคือตรง a นี่แหละครับหนูจะแทน a ด้วยอะไร นะฮะอ่านลูกอ่านดีๆเป็นบวก1หรือลบ1ดูเริ่มลดอัตราเร็วลงนะฮะเริ่มลดอัตราเร็วลงแสดงว่าความเร็วมันลดลง แน่นอนความเร่งก็ต้องลดลงเมื่อลดลงความเร่งลดลงแบบนี้ความเร่งต้องติดลบนะลูกวันตรงจุดนี้หนูระวังให้ดีหนูต้องแทนด้วยลบ1นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยความเร็วอัตราเร็วมันเพิ่มหรือมันลดนะครับนะ ต่อไปเสร็จแล้วนะครับเราก็คิดต่ออีกนิดหน่อยนะครับ n ลบ500มันจะมีค่าเท่ากับลบ50นะฮะแบบนี้นะครับ คราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการย้ายลบ500ไปทางนี้เสียเพื่อหาค่า n ลูก ย้ายไปแล้วเนี่ยนะฮะมันไปทำอะไรกันนะฮะแน่นอนแล้วครับลบ500ย้ายไปก็เป็นบวก500ลบ50ก็ยังคงเป็นลบ50เหมือนเดิม500ลบออกไปเสีย50ก็จะเหลืออยู่ที่400กับอีก50นั่นเองนิวตันนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่คือคำตอบในข้อสุดท้ายนะครับผมลอกลงไปครับ โอเคนะครับคิดว่าคงลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาก็ได้หมดลงแล้วนะครับครูอ้อมก็ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบหน้าสำหรับเรื่องต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ